Can you tell us about today? What do you prepare about our guests, about
ห้องนี้บอกว่านักเรียนสามารถเล่นเกมได้ทุกซุ้มเลยนะคะ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ซึ่งเราจะ
เห็นมั้ง
หาไม่ได้
เวลาว่าไปตับแอลเลย
เราเรียน
งมลงก่อนนะงมลงก่อนงมลงก่อนงมลงก่อนนะงมลงก่อนใครจะเล่นงมลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวงมงมอย่างเงี้ย
เพิ่มจะเพิ่มใจเย็นใจเย็น
รับรับนะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอาเลยเอาเลย
ค่ะ
เฮ้ยชัวร์มาได้กินคู่ก้า
ตามรูปตามรูปตามรูปนะคะ
ให้เป็นที่เลยนะครับ
อ๋อเร็ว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 
ใครเสร็จก่อนได้ขนมนะคะใครเสร็จก่อนได้ขนม
กันด้วย
ใครเสร็จที่หลังเจ้าฮันบิดหรือว่า
ใครไม่เสร็จล่ะใครไม่เสร็จได้อะไร
ไม่เสร็จครูก้าเอ้ยไม่เสร็จก็ไม่เสร็จ
ได้ของขวัญทุกคน
ไม่เสร็จก็ไม่ได้เหรอ
ย้ายขนมครับย้ายขนมลูก
Hello, hello. Okay. We are here. Oh, hello. Merry Christmas. What do you have here?
ต่อ
Oh, how do you play it?
แล้วแล้วแล้ว
Oh,
เสร็จแล้วเอาขนมไป
oh, very good. You can see how students are playing.
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเร็วๆเอาให้เสร็จ
ย้ายย้ายขนมออกจากตรงนี้ไป
แล้วขนมอีกห่อนึงเร็วเร็วเร็ว
ใครเสร็จก่อนนะคะแล้ว
เอาไปไปเอ้ยผู้ใดกินโคก้าไปเสี่ยวโค
Oh, Maniwan. Merry Christmas to you.
พี่พูดสองคนไปพอดีสิบบาท
ไปกันเลยเรียกลูกอาหารหมดเลย บูกับจาเลยอาจารย์ผู้จะเอาขึ้นรถผู้ไปล่างเงื่อนนี่นี่
พี่
พี่พี่บอ
ไปแล้วครับตัวที่สองตัวที่สอง
เลยจับเลย คิว เอาตัวเอสปนิซู เอส
H ครับ H H H
เอ
A
เอคือมีตามเลย เขามีโกสองข้าง
หนึ่งสองตึงตึงตึงอืออืออือ
ไล่เคียงไล่ขวางไล่นอน
เอ็มยู โอ้ย ไม่พูดมากก็จะ
เอ่อไม่กวาดเรียนเลยครับลูกไม่กวาดเรียนข้างบนไหนก็ดี
โอ้ยังเนี่ย
V ครับ V
วีวีวี
V แวน
มีบอก เอ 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 เอาเอที่ไหน
ดนตรี playing music playing playing now
โอ้ แซดเบิ้ลแซด
ก็เลขสอง ว้าย ปกติว่า
อ่ะคุณได้สิจับ
สี่
บิงโก้ จะคนจะคนยกขึ้น
ไปเข้าเนี้ย
เอาปากกา
Bingo. Bingo is a big big. Bingo is to be number one.
บิงโกคืออะไร
How to play about bingo? You can you can tell uh, another student how to play bingo.
How how to play?
Can Thai language? Yeah. พูดได้ อธิบายว่าการเล่น
วัดหัวค่ะ
ของคุณ
ได้ ได้ลูกโป่ง